คือตั้งแต่เปิดร้านขนมปังมาตามปังนะคะ ก็คืออยู่ที่ตลาดชัชวาลคลองเจ็ดนะคะ คือบรรยากาศในตลาดก็เป็นตลาดสดก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันเนาะเวลาที่เรามาทำขนมเนี่ยก็ต้องเอ่อเรียกว่ามีอากาศที่ร้อนพอสมควร ขนมปังมันก็ถึงจะฟู เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ที่อากาศร้อนๆแล้วแถมเวลาเราอบขนมเราก็อยู่กับตู้ขนม ซึ่งความร้อนสูงมาก ทำให้หน้าเราเนี่ยเกิดฝ้าได้ และอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้เป็นเขตสถานที่ก่อสร้างใกล้ๆ มันก็ทำให้มีฝุ่นละออง ทุกวันทุกวันสะสมเวลาเย็นๆจะจับผิวได้เลยว่า มันเป็นเม็ดเป็นฝุ่นเต็มตัวไปหมดเลยค่ะ แต่หลังจากที่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์อาหารผิวเจวาว่า พอทานไปแล้วรู้สึกได้ทันทีว่าผิวกระจ่างใสขึ้น เวลาโดนตู้อบโดนแสงจากไฟในตู้อบอะค่ะ มันก็ไม่ทำให้หน้าเราหมองคล้ำอะค่ะ แล้วก็ในส่วนของพวกฝุ่นละอองอะไรพวกนี้ค่ะ เวลามันมาเกาะผิวมันก็จะทำให้ผิวเราลื่นขึ้นนะคะ ไม่ไม่ไม่เกาะติดเหมือนที่เคยผ่านมานะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยโด่งก็มีปัญหาผิวเหมือนหลายๆท่านนะครับผมหนึ่งคือสีผิวไม่สม่ำเสมอนะครับผม ผิวแพ้ง่ายนะครับผมมีผดผื่นนะครับผมที่สำคัญคือโด่งเป็นโรคภูมิแพ้ครับผมดังนั้นเนี่ยรอบดวงตาเนี่ยโด่งจะคล้ำง่ายกว่าคนปกติมากนะครับผมซึ่งปัญหาเหล่านี้โด่งพยายามจะรักษามาตลอดไม่ว่าจะเป็นซื้อครีมขวดแพงๆมาทาแล้วผมก็ไม่หายหรือหาคุณหมอถามว่าระหว่างหาหายไหมก็หายนะครับผมแต่แค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นแต่พอเราเลิกหาปุ๊บปัญหานี้ก็กลับมาอีกนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมอาหารผิวเจวาว่าที่ช่วยของตรงนี้ได้หลังจากที่โด่งลองทานมาประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับผมปัญหาผิวเราเนี้ยก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นสีผิวอะครับจากเดิมที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยก็สม่ำเสมอมากขึ้นนะครับผมผดผื่นเนี่ยยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่าหายไปอย่างชัดเจนนะครับผม